ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลยายจะพาตามไปดูว่าป้าทำอะไรกันนะคะ กับลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะนี่เจอลุงแล้วนะคะ FC
มันมีปลาเค็งที่ใช้เบ็ดได้อยู่
ป้าด้วยลุงด้วยนะคะ
ไปแล้วบอก
เพิ่นเฮ็ดหยังน้อนี่
ปลาประมาณกันตั้งแต่
นั่นไง
ฮะ
แล้ว
ว้ายสุดนี่แหละลุงมันหมาน
นี่นะคะ
หลุดมือ
ตัวบักใจเลยอ่ะ
สุดต้องใส่กางเกงขาสั้น
จับแน่มืด มืด
จับขายังอยู่มือ
นี่ลุง
มันก็สิจับถึงคนละโตแล้วเนาะ
เปียก
ใส่เก่งนะถามกันถึงคนละโตแล้วเนาะ
นี่นะคะ คุณลุงนะคะ
มันก็จับละปลาบางช่วงแล้ว
เออ
เจ้าเบิ้งปลาเข็งคอยนี่
โอ
พี่คันคนก็
้ย
คุณน่ะแซวๆอยู่บ่า
ใส่ปลาเค็ง
พี่เอาเบิ้งปลาเข็งคอยนี่เบิ้งนี่พี่
ไม่ยัง
โอ้ย อันนั้นรักใส่เบ็ดเพิ่นเด้อ
ลักใส่เบ็ด
เรื่องนี้นี่นะอันนี้ฝีมือเต๋อ
ไหนจิโกได้อะไรลูก
มันไข่บ่นี่
เต๋อ ไม่ได้ครับ
เบ็ดจะใส่เพราะเบ็ดบ่อย่างนี้นะ
ปลาเค็งไทย
ป่าได้ป่าบอก
เดี๋ยวข่อย
ไข่จังไหน
ไหน
ข่อยเสียเมื่อปิ้งมันกินเด้อ้
โอ อุ้ยคือต่อยไงแท้ป้า
อ้า
เดี๋ยวข่อยเอาเมื่อปิ้งมาปั่นกินเด้อมื้ออื่นเช้า
ใส่เบ็ดได้บ่นี่นะ
บ่มันจะเหลือแต่ก้าง
เออใส่เบ็ด
ปนอันนี้นะปน
โอ้โหต้องป้อนให้ป้า
บอลหนึ่งหลายกินสนามไม่
ลุงบอกว่า
คนเนาะ
หลาย
กันย่างอะตี
คน
ข่อยมากินไข่ปลา
ป้า
ไม่หลาย
เค็งให้ได้ข่อยนะ
เอาเครื่องปั่นเด้อเวลาปนนะ
ฮะเอากลางมันใส่ดำบอก
<laughs> ปั่นเบิดโตเลยบ่
ปลากระไรกบกระไรแซวๆอยู่บ้าน
ต้มแล้วก็ปั่น
ป้า
เอาที่ชู่ใส่น้ำ
แล้วก็ คั่นเอาน้ำมันก็จะข้าวปุ้นเนี่ยบัดนี้
เอา
มื้อแรกก็ใส่เบ็ดใส่อยู่บ่นี่นะ
บ่ต้องเอาตอนเลย
บ่ต้องเอาตอนมันจะบ่พอกิน
ใส่ไปอยู่
มันจะไปร้อยยามบ่ไผใส่
ภาษานะ
นี่แหละมีลูกเยอะก็เป็นประมาณ
หุ่นจักหมองใส่อยู่บ่
ป้าบอกว่าให้
นี้แหละครับทุกท่าน
โอ้ปนใส่
ไปจับบน
เยอะ
กับปลาคอได้อยู่
จ้ำมันนี่เนาะ ใส่เพชรจักหน่อย
ไปกันเด้อบ้านนี่
ป้า
เอายายยังไม่กลับอีกเหรอยาย
นี่กูว่าเยอะว่าจนว่า
ยายเพิ่งมา
เอาเขามามันจะเมื่อน่ะเอาสารเอา
กันจอบแล้วแม่แล้วกันว่าซุมนี่มัน
เอา
ฮะ
โจร 500สิลักปลากันยังมื้อแรง
ใส่ของหน่อยดิ
ใช้ละของไหนทิศเอา
อ๋อโจร 500
ว่าผิดเลยว่ะ
โจร500มีชื่อแล้วโจร 500
ทำท่าซุ่มกันเล่นเปตองอยู่
กับมันฮ้อนก็เลยลงเล่นน้ำ
เราคือ เราคือหูว่ามีป่า
ใช้แผนลงไปขโมยปลานะ
เอา
โอ้
มีปลา
ทุกท่านนะ
คือเก่งแท้
กันในน้ำก็มีปลาตัว
ไม่ไงอันนี้แม่แนะนำกับพี่ป่าตัวเจ้าก็เลย
เก่งเนาะ
สร้างถามข่อย
แต่องค์เจ้าพัชชีว่าเป็นตาให้เงินแต่ในองค์เฮือนข่อยยังมีป่า
โอ้ยป่า เหรอ
เออ
มันมีน้ำหั่น
โอ
โอ้ยายมาไม่ทัน
้
ในโอ่งเฮือนข่อยน่ะน้ำเครื่องโอ่งยังมีป่า
บ่โอ้ยลูกเสือบอกแปลมาให้
ยายมาไม่ทันโชว์ปลายาย
ว่าแต่มันมีน้ำมันก็มีป่าแหละ
ลูกเสือที่นอกไปหามา
โอ้ยบ่ได้เป็นตัวเสือจังหน่อย
ยาย เขากลับไปแล้วยายก็ลงงมเลยยาย
เออลงงมไปเจ้าไป
เอาที่เล่าไป
ป้ากับลุงก็เข้าบ้านไปแล้ว
เอา เฮาลงงมเลยขนาดไป
เอาโชว์แล้ว
ไปลงงมไปเจ้าไป
เฮาก็
ไปยายไปลง
เอาถอดกระโปรงเลยเนาะ
ทำไมข่อยเป็นเจ้าน่ะข่อยลงแล้วท่าทายข่อยปานนี่น่ะ
เอายาย ยายกับโนเก่งขาสั่นมาอยู่
เออเจ้าฮือเจ้าก็จังฮือเจ้าจะฟ้ามาฮือโซ่
ไปไปไปยายไปไปผมถือกล้องให้ยายไป
ไป
โอ้บันไดไม่ไป
ลงมาแม่
ไปเลยไปลงไปผมไม่เอาแล้วยายผมกลัวปิ
ได้ตัวหนึงก็เอาเด้อ ว้าเจ้าญาติปิงบอกใส่ละเขาไปเสื่องใส่ละปลาว่าหัน
งข่าวปิงข่าว เครื่องใส
เนี่ยปลาตัวนึงนึงหันเขาไปเสื่องใส่นี่เด้เขาใส่น้ำไว้แล้วนี่
ไหนยาย โอ้ตัวใหญ่แท้ยาย
ปลาคือตัวอุ้ยปลาช่อนด้วยเหรอ
โอ้ตัวใหญ่แท้
ปลามีปลาช่อนด้วยเด้อ
ยายเรามาแอบปล่อยยาย
ไปแอบปล่อยกัน
เขาหามาเราแอบปล่อยเราก็จะได้บุญยาย
เดี๋ยวป้าแตนก็บอกว่า จะเอาปลาเข็งปนใส่กับปลาคอบัดสิตื่นมาหาปลา
โอ้โห โอ้เขาจับตัวได้ตัวใหญ่แท้
ปลาจับได้ตกปลาคอเด้อพี่น้อง
โอ้ยปลานี้ทุกท่านนะผมจะอธิบายให้ฟังนะปลาช่อนนี่มันจะไปกินปลาเล็กนะ ปลาช่อนนี่
ปลาช่อนนะคะ FC
กินปลาเล็กนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วลองเปิดกว้างๆยาย
ป้าแตน
เดี๋ยวนะ
บอกว่าเขาใส่เบ็ดได้จริงหรือเปล่าป้าแตนบอกว่าลูก
ไม่อันนี้เขางมได้ยาย
บอก โอ้งมได้โอ้เอาไอ้นี่จักเอานี่ แม่งกระจักนี่นะ
โอ้โหตัวใหญ่มากอะนะแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่มาก
เอาแอบปล่อยไหมยาย
แอบปล่อยแล้วใครจะลงไปหาให้คืน
แอบปล่อย ถ้าแอบปล่อยนี่งานเข้าเราเลยนะยายนะ
แล้วใครจะไปหาให้คืน
โอ้โหไม่รู้เลยยายโอ้ฝีมือมากเลย
เจ้าเด้อลงเจ้ากลัวปิ้งไม่ใช่หรอ
ยายถือยายถือโชว์หน่อยยาย
อุ้ยนี่ FC
ฝีมือยายนะ
ป้าบอกว่าจะต้มใส่ปลาอะไรนะ
ฝีมือยาย
ป้าบอกว่าให้ต้มใส่ปลาขะแยงโอ้ยปลา
ผักขะแยง
ไม่ใช่ปลาผักขะแยงพ่อลุงพลบอกว่าให้ปั้นเอามันจะสิได้หลายเฮ็ดขึ้นน้ำยาข้าวปุ้น
นี่ปั้นเอา มัน ถึงสิได้หลาย กินถึงสิอิ่ม
เพราะว่าเพิ่นมีปลานั่นตัวหนึ่งนะปลาเข็ง
โอเคคลิปนี้ประมาณนี้
ไงตัวหนึ่งโอ
เจ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านโอ้ตื่นเต้น
ย เอาให้ไปเพิ่นดีๆแม่มันสิลักออกเด้
มันบลักออกหรอกยาย
โอ้ยมันสิลักออกเด้นี่
เอาไปให้เพื่อนยายเอาไปให้เพื่อน
เอา
เอาไปให้เพื่อนยาย
เพิ่นเอาตังค์ไว้นี่เด้
นี่ไงก็เอาเข้าไปนี่ให้เพื่อนเนี่ย
เอาไปเลยขอไป
กลัวเพื่อน
นู่นเอาไปแล้วเมื่อกี้เขาก็หาปลากันนะคะไปหมดแล้วนู่น ประกันไปลงคลิปหมดแล้วนะคะ FC นู่นมาแล้วนู่นจิโกก็มาแล้ว จิโกก็มาแล้วแล้วก็ มาแล้วมาแล้วจิโกก็มาแล้ว บ่าวนุก็มาแล้วผุน เพิ่นประกันจับปลาได้นี่เราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ไปเข้าครัวกลางดีกว่านะคะ FC เราไปครัวกลางกันนะคะมืดตุ๊บตื้อเลยพลบอกว่าให้เอาไป เครื่องปั่นเอานะคะ อุ้ยสีสันสวยมากเลยนะคะ FC ย่างไปใส่มืดๆ
ไปถามแอดเดี๋ยวถามน้องว่ากินอะไร
โอ้ไปทำเมนูน้องอีกแล้ว
ถามเมนูน้องก่อน
โอ้ถามก่อนค่อยมาทำใช่ไหมยายโอ้ไปแล้วนะคะไปทำเมนูน้องน้องจะกินอะไรวันนี้นะคะ ลุงจะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ
เอาเลยเอาออกเลยลุง
ตามวิธี
นี่ไงเดี๋ยวมีก้อนนี้ ก็มีแบบสำรองอยู่ เอาสิ
มีอันนี้มีเยอะอยู่ ไม่ไรจะชาร์จให้มันเต็มไว้ก่อนไง
อ๋อจะชาร์จก่อน
เออ ไว้ก่อนไปเช็คร้านกาแฟก่อน
อ๋อ
กินกาแฟเย็นเหรอ
ไม่ไปเช็คไปปิดอะไรก่อน
ไปปิดร้านไปเก็บของบอก
แบตเต็ม
กดยังเหรอลุงถ้าลืมกดมันก็ไม่เข้า เมื่อกี้ทอดกล้วยนิดนึงข้าวเนาะ ต่อคลิปให้ได้8 นาทีก่อนเหลืออยู่2 นาทียังไม่จบ เหลืออยู่2 นาทีนะ FC ยังไม่จบอ้าวไอ้น้องหมามาทำไมเนี่ย ตอนนี้ป้าไทยบ้านก็กำลังนึ่งข้าวนะคะ FC โอ้โห ป้าไทยบ้านทอดกล้วยเสร็จแล้วพี่น้อง ป้าด กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอดนะคะ กล้วยทอดฝีมือป้าไทยบ้าน ตอนนี้ ย่ากำลังไปถามน้องว่าจะกินอะไรนะคะ ค่อยจะรอย่าชิมาด้วยนะ ตอนนี้จะรอคลิป ฟังกับย่าชิก่อนนะ ย่าได้ไปถามน้องได้อะไร
น้องบอกว่า พี่โอมทอดหมู
อ๋
น้องน้ำมนต์ไข่ดาว
อย่าก็เลยจะทำตามนั้นที่น้องขอมา
จ้า ตามนั้นเลยค่ะ
โอ้ยดีใจด้วยเนาะน้องจะกินอีกคนหนึ่งจะกินทอดหมู
จ้า กินง่ายๆเดี๋ยวค่อยไปมอดตะเกียงก่อนจ้าฮอดแล้วบ่
อีกคนหนึ่งโอเค ลุงไปแล้วค่ะ ลุงไปแล้ว
ลุงสิไปมอดให้คอยแล้วบ่
ลงไป
จากแล้วลุงเพิ่นไปสำรวจตรวจเพิ่นจะไปเก็บของ
ดู
เพราะว่าหน้าที่ค่อยคือเก็บธูปเก็บเทียนเก็บอะไรเข้า
เพิ่นว่า โอเค โอ้
แล้วก็มอดตะเกียง
โอเค นี่โอเคนะย่าก็บอกแล้วเมนูน้องนะคะ
จ้าจ้า
ทอดหมู
ตรวจสอบว่าสายชาร์จและที่อุปกรณ์เชื่อมต่อ
กับอะไรนะเมื่อกี้นี่
อะไรจ๊ะ
หนูหนู
เป็นอะไร หรือว่าของย่า
ขอบคุณนะคะย่า
จ้าจ้าจ้ามาหันมาพี่ก็ได้
นี่นะคะ ไปนี่ย่า
ทอดเนื้อทอดอันนี้เลยป้าในบ้านตัวจะหมัก
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาเจ้าล่องไหลเหรอวะยาย
อันข่อยเฮ็ดคลิปมันนะมันมาหันได้8 นาทีข่อยก็เลยถ่ายเจ้ามาข่อยรอถามเจ้า
อ๋อ อ๋อ
ถ่ายลุงลุงเพิ่นก็ไปแล้ว
จ้าคอยสิไปหมอดก่อนเย็นผู้บอกว่าคอยสิบ่เรียบร้อยนะเพราะว่า
เออไปโอเค ได้แล้วค่ะได้8แล้วค่ะย่าขอบคุณค่ะ
หน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะมันสิบ่เรียบร้อย
โอเค ย่าไปแล้วนะคะ ไปลานองค์ปู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไปสำรวจตรวจตาลานองค์ปู่แล้วนะคะ นี่คนจากลอยเดียวนี้
เราขึ้นเมื่อกี้73 บาท
โอ้ยหลายแล้วค่ะนะ ข่อยก็ สิไปชาร์จแบตรอลุง
อ่า
ลุงจะขึ้นไลฟ์อยู่นะคะ FC นะคะ
ไม่เข้า2
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
บาท 555
สวัสดีค่ะ